นี่ทีมงานพี่สมใจครับ ส่วนมุมน้ำเงินนี่จากอำเภอเดชอุดม เพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทย เพชรนาทีศักดิ์สมพรเดิมนะครับ วันนี้มา อยู่ในสังกัดศิษย์จ่าติ๊กนะครับนี่ซ้อมอยู่กับ อาจารย์อุทิศก้องเกียรตินะครับโดยมีจ่าติ๊กอุบลครับ เจ้าของสีเสื้อ แล้วก็มี เสี่ยวินอุบลนะครับยินหยัดศรีธัญรัตน์ครับ
เขาดีหมอ
ร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมลุ้นนะครับ ในสังกัดของในหัวมิตรนครนะครับ ไฟเตอร์มวยไทยครับ แดงนี้ก็กลุ่มพลังใหม่นะครับโปรโมเตอร์ สมหมายสกุลเมตตานะครับ
ชกออกไอ้ช่องทูฟอยูเนี่ยดีหมอ น้ำเงินตัวนี้
น้ำเงินนี้ก็อยู่ในสายศึกเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทนะครับ ได้ข่าวแว่วๆนะครับเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทนี่จะจัดมวย ชนกับช่องเจ็ดไม่รู้จริงหรือไม่จริงก็ต้องติดตามข่าวนะครับ
ผมว่าชนกับช่องเจ็ดยังไงก็แพ้ช่องเจ็ด
แพ้ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดมันเข้าดูฟรีด้วย
ช่องเจ็ดนี่ช่องเจ็ดจัดอะไรมาคนดูหมดแหละทุกวันนี้
ไม่ทราบว่าอบตนเรศนี่มาด้วยหรือเปล่า
ขนาดสามยกยังมาแรงกว่าช่อง
ล่าสุดก็จัดที่ วัดปรางกู่นะครับ
ยี่สิบสี่อีก
นี่ครับอบตนเรศนะครับอาจารย์เชียร์อยู่ข้างล่างส่วนข้างบนนี่เป็นอาจารย์กิตติครับ น้ำเงินนี่จ่าติ๊กครับล่าสุดนี่น้องฟาร์มนะเป็นน้องฟาร์ม คู่นี้มวยใหญ่ครับ ดูดูว่าใครจะพลาดก่อนกันครับ เอา พี่น้องครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดที่จานแสนชัยครับทางฝั่งมุมน้ำเงินนี่เบียดนิดๆครับเพราะฉะนั้นสองหมื่นครับคู่นี้ ให้จับตา ให้จับตาครับ ถือว่าเป็นมวยใหญ่ครับ ดูครับสูงไม่สูงใหญ่ไม่ใหญ่ครับให้สังเกตเชือกครับ สูงกว่าเชือกครับ
หน้าที่ต่อยหน้าตอนนี้ อาซี
ถือว่าเวทีของสุวรรณนำโชคนี่มาตรฐานสุดครับ แต่ว่าทั้งคู่นี่สูงกว่าเชือกครับ อ้าว เราต้องรอติดตามนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์นะครับ จะจัดอีกเมื่อไหร่นี่ต้องรอติดตามข่าวนะครับแต่ที่แน่ๆคือ วัดจันทราปราสาทวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ แล้วก็วันที่สิบสามครับซุปเปอร์ไฟท์ที่หนองกาดลมสักครับ นี่ยกแรกครับ ผู้บรรยายสังเกตเห็นรอยสักเล็กๆครับที่ข้อศอกด้านซ้ายของหยกดำนะครับ ต้อง ต้องดูนะครับ น่าจะมีที่มาหรือเปล่าครับรอยสักเล็กๆครับที่ศอกของไอ้เจ้าหยกดำนี่ครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ ถ้าไม่สังเกตนี่อาจจะไม่เห็นนี่ครับแต่ว่าผู้บรรยายนี่สังเกตเห็นนะครับรอยสักเล็กๆนะครับ ยกแรกนะครับ แดงนี่หยกดำครับเพชรนาทีน้ำเงินครับ โอ้สูงกว่ากรรมการสมเพียรเห็นว่าไม่ธรรมดานะครับ อืม อาจารย์สมเพียรนี่ สูงเกินร้อยเจ็ดสิบนะครับ นักมวยนี่น่าจะร้อยแปดสิบครับ เอาอะไรครับ ก็เมื่อ เมื่อคืนแรกนี่เราได้ดูเพชรน้ำหนึ่งยอดนรงค์นี่ครับถือว่าใหญ่สุด นี่มาดู นัดนี้ครับคู่นี้ใหญ่สุดครับ เพชรนาทีเพชรนาทีครับน้ำเงินครับ เอาละครับ ผ่านยกแรกครับ คู่ต่อไปนี่หกหมื่นนะครับ รอเลยครับ คู่คู่สุดท้ายนี่จะให้ท่านกำนันทุกๆตำบลเลยนะครับเนาะขึ้นไปบันทึกภาพ บันทึกไว้ครับ ไม่รู้ว่าใครจะเกษียณก่อนกันนะครับนั่งทั้งหมดเนี่ย ขอรายชื่อเลยครับมีใครที่อยู่ครับ
ทำอะไรบ่มาอยู่ ทำอะไรบ่อาปู
ซุปเปอร์เจ๋งเพชรนานานะครับ ปิดท้ายครับ
តិចទៅហកអេងទៀត
ใครที่ปวดขี้ก็อดไว้ก่อนนะครับอีกสองคู่นะครับ ใครที่จะไปเยี่ยวก็อดไว้ก่อนนะครับสี่หมื่นคู่ปิดท้ายนะครับ หกหมื่นหกหมื่น
ตีสอง
เออหกหมื่นแล้วก็สองหมื่นคู่นี้นะครับ เอาท่านกำนันครับขอรายชื่อด้วยครับขอรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ยกดำแดงนะครับเพชรนาทีน้ำเงินครับ เอาแล้ว เอาให้สนุกครับภาคสองภาคสองครับ ดูยกสองครับ ดูว่าใครจะเปิดเกมก่อนนะครับ ต้องมีคนเจ็บ ต้องมีคนเจ็บ ลูกเกรงใจยังยังมีครับ ลูกเกรงใจครับ สักหนึ่งใบเหลืองไหมครับอาจารย์ครับ
วันไหนต่อยกันด้วยเอ้ย วันไหนต่อยกันด้วยเอ้ย วันนี้เอ้ย
ยกสองนะครับ นี่ครับเพชรนาที น่าจะเป็นประเภท ในเหนียวหนึบนะครับ จังหวะโผเข้ากอดนะครับ เป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ ดูจังหวะดูเชิง เอา แดงจกดำนะครับน้ำเงินนี่เพชรนาทีครับ น้องๆนักมวยรุ่นใหม่ๆดูไว้นะครับนี่รุ่นพี่เขาชกยังไงครับ ชกแบบไหนถึงได้ออกตู้ออกทีวีนะครับ ลง ครับ สะบัดแข้งขวาครับ หยกดำเพชรนาที ดูในครับไหล่แขน ที่ซ้อมอยู่กับจ่าติ๊กอุบลนะครับ ทีมงานอาจารย์อุทิศก้องเกียรติครับ ทางฝั่งเพชรนาทีครับ
เนี่ยสามสองน่าลองมากเลย
ส่วนแดงนี่
สามสองก็น่าลองนะไล่แขนสู้ไม่ได้เลย
สอวัฒนาครับ ใจเย็นเย็น คู่นี้ใจเย็นเย็นครับ โอ้ เอาเลยครับ ขวามาเลยครับเพชรนาทีครับ สีเสื้อของในหัวมิตรนครนะครับไฟเตอร์มวยไทย อ่าหมดอันสองครับ อ่าเรายังไม่เห็นเนื้อครับ เห็นแต่น้ำครับ อันสามอันสี่อันห้า ต้องมาเลยครับ ที่สมยศวงปลั่งนะครับย้ำนะครับ
ไปไปมาชอบแดงละ
สิบสามเมษา
ไล่แขนสู้แดงไม่ได้แล้ว
ถือว่าเป็นนัดใหญ่ครับ หนองกาดซุปเปอร์ไฟครับ กุมารทองจิตเมืองนนท์จะเจอเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยนะครับ แล้วก็ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับซุปเปอร์แบงค์ช่างสิงห์อุทุพรกับหยกดำรายนี้นะครับเอกจะ ชิงแชมป์ของ ลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยอดนรงค์อประมวลจะเจอกับเทอร์โบสกสุไหงยิม หรือว่าดับกฤษมหาชัยครับรำน้ำมูลบ้านทุ่งเขาหลวงนะครับ แก้มือล้างตาครับเพชรพยัคฆ์ พรพยัคฆ์มวยไทยหรือว่าสอชัยเจริญหนึ่งเก้าเก้าสอง จิงโกไฟดีหนึ่งเภสัชกับสยามเกียรติ มันยืนพรานสปอร์ตครับแล้วก็คู่เอกหญิงครับเขมรน้อย ดุจิปาก่อสร้างช่างสี่สิบห้าเจอเพชรนารีบกชสมุทรสาคร ท่านกำนันสมยศวงปลังกับห้างส่วนจำกัดมันยืนพรานสปอร์ต เสียอำนาจจักกิ่งครับนี่พร้อมด้วยโปรโมเตอร์ดนัยพรชัยดูแลคู่มวยนะครับนี่ทีมงาน นัดใหญ่วันที่สิบสามเมษายนนะครับ มาดูยกสามเลยครับ
ต่อวะ
ยกที่สามเลยครับ โอ้นี่ครับหนึ่งใบเหลืองหนึ่งใบเหลืองหนึ่งใบเหลือง เอาแล้วครับ เสียเครดิตเลยครับแบบนี้ครับมวยมวยถ่ายทอดทีวีครับ มาชกให้แฟนมวยได้ดูกรรมการแจกหนึ่งเหลืองนี่ไม่ถือว่าเสียเครดิตนะ เอาเพราะฉะนั้นต้องรีบครับ ต้องรีบต้องรีบครับ ยกแรก ผ่านไปแล้วยกสองก็ผ่านไปแล้วมาดูยกที่สามเลยครับ อ่านี่ครับแต่ยกดำเอาแล้วครับสองมาแล้วครับ ในยกดำ สองหมื่น สองหมื่น เพชรนาที พยายามไล่แข้งโอ้ยกดำออกก่อนครับชิงออกก่อนครับ เอา เสียงเชียร์ดังแล้วครับ เสียงเชียร์เริ่มจะดังขึ้นมาเลยครับ เพชรนาทีนี่เป็นประเภท มาตินปลายครับ มวยเข่าครับ นี่ซ้อมอยู่จากติ๊กอุบลนะครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเลยครับทางด้านของ หยกดำครับ ยกที่สามเลยครับ ดูครับจังหวะเข่าในครับเพชรนาทีครับเอา เอาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่ จังหวะนี้ครับ ขอโทษขอโทษ แต่ยกดำครับน้ำเงินนี่เพชรนาที ศรีสะเกษเจอกับอุบลนะครับ โดนจับล่างครับ สดสดครับสดสดครับ
สองแล้ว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 
โอ้ยแม่นี่ครับ แผนขโมยซีนมาเลยครับโอ้ โอ้เอาแล้วครับ ผู้บรรยายตั้งคำถามนะครับคู่มวยระดับนี้เก็บได้ยังไงครับหนึ่งร้อยครับ คู่เอกปิดท้ายจะเรียนเชิญท่านกำนัน ที่ยังอยู่นะขณะนี้นะครับเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับท่าน บุญรมชมเมืองนะครับจากสะเดาใหญ่ สมจิตมาลัยพานครับนี่ท่านกำนันจากตำบลสำโรงตาเจน สำราญกอย่ากลางครับจากตำบลห้วยสำราญนะครับท่านกำนันสำราญนะครับมีท่านสมจิตกลางมณีจากดองกำเม็ด ท่านวันชัยฐานุนะครับจากห้วยเหนือ แล้วก็กำนันใสสมาธิจากศรีสะอาดนะครับ หกท่านนะครับ
หมอมวยก็ กันมันเด้งแต่เชือกเว้ย
ยกที่สี่ครับ แดงยกดำนะครับน้ำเงินนี่เพชรนาที สองหมื่นนะครับ ยกสี่ครับผู้บรรยายไม่เน้นนะครับ ให้ฟังเสียงสดๆบนเวทีนะครับ หลายท่านอาจจะเอ๊ะผู้บรรยายเสียงหายเสียงหายครับ อยากให้ได้ชมอรรถรสสดๆบนเวทีนะครับ ฟังเสียงเขาออกอาวุธนะครับ ยกที่สี่นะครับ แดงนี้ยกดำครับน้ำเงินนี่เพชรนาทีครับ
มาได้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  เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับ มันต้องอย่างนี้ครับท่านกำนันครับ จัด จัดกันแบบเน้นๆครับแต่ว่าค่าบัตรแค่ร้อยเดียวครับ
กรรมการช่วยน้ำเงินได้กรรมการกดช่วยน้ำเงิน
ผู้บรรยายให้ ฟังเสียงสดๆการออกอาวุธของทั้งคู่บนเวทีนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เซียนเดินสายขาจรขาประจำมารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ นี่ทราบข่าวว่าเสี่ยบูลเพชรเชิงชายครับ นี่โอราชภัฏ นี่ทีมงาน เอกเดชรัตนบุรี
พี่ต้าพี่ต้าลองราคาเท่าไหร่
ผู้กองวุฒิชัยครับ
ฮะ
โจ้
มามาพี่หงมา
ไม่ทับทัน แป๊กตำแยครับโอ้
หกเนาะ
ทีมงานผู้ใหญ่ป๊อก
พันหนึ่งพันหนึ่ง
เสียงยืนซาวครับ อ่า
พอแล้วพอแล้ว
นี่มากัน ต่อสู้กันที่นี่นะครับ เอาอีกยกเดียวครับนี่ทางผอ.เดชครับ อีกยกเดียวครับ แต่นี่หยกดำอวัฒนาครับทีมงานอาจารย์กิตติทีมงานอบตนเรศครับส่วนน้ำเงินนี่ จากติ๊กอุบลนะครับทีมงาน อาจารย์อุทิศก้องเกียรติครับนี่ทางด้านของเพชรนาที ไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ยกสุดท้ายครับ
แพ้เยอะแพ้เยอะ
สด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 บนเวทีครับ ใครจะเชียร์ฝั่งไหนก็เต็มที่ครับ ผู้บรรยายขออนุญาตวางไมค์ครับยกสุดท้ายครับแดงหยกดำน้ำเงินเพชรนาทีสองหมื่นสองหมื่น ยกสุดท้ายครับ
ตีละครั้งตีละครั้งเลย ตีละครั้งตีละครั้ง ตีละครั้งละครั้ง ต่อมากินฟรีเลยคนต่อพี่เจน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวบรรยากาศมวยช่องเจ็ดมาแล้วครับ
แต่ชูแดงนี่เก้าอี้ลอยเลย
เออ เฮ้ยแรงเดินแต่เฮ้ยแรงเฮ้ย
พี่เลี้ยงแดงไม่ให้เดินเฉยเลย
สิบลองสิบสิบลอง แม่น สิบลองสิบ เฮ้ยน้ำเงินพอแล้วเฮ้ยน้ำเงินพอแล้ว
แล้วก็มันเลิกไอ้แดงมันโจขวด น้ำเงินพ่อน้ำเงิน
สิบลองสิบสิบ สิบลองสิบ สิบลองสิบ พอแล้วพอแล้ว
อ้าว รอผลครับจารย์ชัยนรงค์ใจตรง
แดงแดงก็เสมอไม่ได้อีกเนาะ
โคสิทธิ์
แพ้
ชูมือ ชูมือ
น้ำเงิน
ไปที่ มุมน้ำเงินครับเพชรนาทีศักดิ์สมพรเพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทยครับ
แม่จนว่าแม่ขาเนี่ยบ่